สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมาก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใบแรกนะคะ แปดถ้วย หกเหรียญ Star นะคะ Page of Pentacles สามถ้วย Hermit Emperor สองเหรียญ Moon เก้าเหรียญ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็มีไพ่ Public Connect อีกหนึ่งใบ Beginning เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่มันจะส่งผลดี ทำให้คุณประสบความสำเร็จ การเริ่มต้นใหม่นั้น มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นก็ได้ บางคนเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะ เปลี่ยนอาชีพใหม่ ทำสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นการที่เรายึดติดกับสิ่งเดิมๆ ซึ่งถ้าสิ่งเดิมนั้นมันไม่ได้ทำให้เราเติบโตก้าวหน้าแล้ว ก็ถึงคราวที่เราต้อง อามองหาหนทางใหม่ๆ มองทางเลือกใหม่ที่มันจะตอบโจทย์กับชีวิตเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี ไปสู่สิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตเพิ่มมากขึ้น เป็นราศีนะที่จะเจอแต่เรื่องที่ดีเจอความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จากที่เจอแต่เรื่องแย่ๆ เจอแต่ความโชคร้าย นับจากนี้ความโชคดีก็จะเข้าข้างคุณ แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบปังๆนะ เป็นชีวิตใหม่ที่ดูสดใส ดูมีอนาคต ดั่งไพ่สตาร์นะคะ หรือความมืดมนในชีวิต มันกำลังจะมาลายหายไป คุณจะเจอทางออก เจอแสงสว่าง หรือมีบางอย่างที่เหมือนนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานอาจจะทำงานเป็นดารานักแสดง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่ต้องพบปะผู้คน มีคนรู้จักคุณเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากมาย มีผลงานที่สร้างชื่อเสียง หรือเป็นช่วงกอบโกยเงินที่มันมาจากชื่อเสียงของคุณก็ได้นะ ยิ่งถ้าชื่อเสียงโด่งดังก็อาจจะนำมาซึ่งรายได้ แล้วก็ความสำเร็จมากมายเลยทีเดียว แล้วก็มีคนคอย support คอยช่วยเหลือให้กับคุณ เวลาที่ทำสิ่งใดก็ตาม ก็มักจะราบรื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่ดีกับเราช่วยเหลือเราส่งเสริมเราให้เราเติบโตก้าวหน้า ก็จงทำความดีตอบแทนกลับไป ดีมาเราก็ดีตอบนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เราได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคนอื่น เหมือนเราได้รับโอกาสดีๆแล้ว ถ้าเราส่งต่อนะคะ โอกาสที่ดีนั้นให้กับคนอื่น ก็เหมือนเป็นการได้สร้างบุญนะ สร้างกุศลที่ดีมากๆ แต่การจะทำดีกับใครนั้น เราก็อย่าไปคาดหวังนะคะ ว่าเขาจะต้องทำความดีตอบแทนกลับมาทุกครั้ง ถ้าเราคาดหวังแล้วไม่ได้ดั่งหวัง มันอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ไม่อยากจะทำความดีอีกต่อไปก็ได้ ก็ขอให้ทำความดีด้วยใจนะ ทำดีย่อมได้ดีแม้ว่าไม่มีใครเห็นอย่างน้อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็น ท่านจะช่วยนะ ดล ดลจิตดลใจให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะนะ คุณงามแห่งความดีหรือการกระทำดีนั่นแหละ ที่มันจะส่งผลดีให้กับดวงชะตาชีวิตของคุณได้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น อาจจะมาจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เหมือนถ้าทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติม มันจะทำให้มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น หรือเป็นลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ อย่าให้ชีวิตมันถึงจุดที่ไม่มีทางเลือก เราก็ต้องสร้างทางเลือกนะให้มันเยอะขึ้นนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง มันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฝึกฝนความรู้ความสามารถ มันก็จะยิ่งทำให้เราได้รับโอกาสดีๆ แล้วก็มีลู่ทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีจากการทำอะไรบางอย่างสำเร็จ ปิดจ็อบ ปิดโปรเจกต์ได้ ได้ยอดขายตามเป้าก็ได้นะ ใครที่เป็นพนักงานขาย เป็นเซลล์ที่มันต้องทำงานแบบหายอดนะคะ ก็สามารถปิดยอดขายได้ มีลูกค้าใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาลูกค้าเก่า อยู่ๆก็อาจจะทักกลับมาก็ได้นะคะ ก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะได้เข้าสังคม ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา มันจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆด้วย เราอาจจะได้รู้จักคนเก่ง คนมีชื่อเสียง คนมีบารมีที่สามารถช่วยเหลือเราได้หรือปกป้องเราก็ได้นะคะ เหมือนเราอยู่กับคนเก่งเราก็อาจจะเก่งตามไปด้วย ยิ่งถ้าเราได้ร่วมทำงานกัน เราอาจจะได้ทักษะดีๆ มาต่อยอดในการทำงานในการทำธุรกิจของเราให้มีมากขึ้นนะคะ เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของการได้พูดคุยได้พบปะกับผู้คนมากขึ้น อาจจะมี connection ดีๆต่อกัน มีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยยังไงก็ต้องมีเอกสาร มีหลักฐานที่มันชัดเจนด้วยเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการเป็นคู่ค้ากัน การเป็นหุ้นส่วนกันนะ ก็ดูเรื่องของเงินนะ เรื่องของผลตอบแทนให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณอาจจะกำลังซุ่มหาความรู้อะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ หรือคุณสามารถค้นพบพรสวรรค์อะไรใหม่ๆ ค้นพบคำตอบที่มันสามารถทำให้คุณตัดสินใจในการเลือกบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ จนมีตัวช่วยหรือมีอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น อาจจะมีที่ปรึกษาดี มีครูบาอาจารย์ดีก็ได้ ที่คอยสอนคอยให้คำแนะนำนะคะ ก็จะเป็น ดวงของการได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีด้วย แล้วก็มีโอกาสได้สร้างบารมี ได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้รับการยอมรับในความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหมือนเรามีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถ ก็จะดึงดูดทำให้มีคนอยากมารู้จักกับเรา อยากมาร่วมงานกับเรามากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมาช่วยเหลือเราก็ได้นะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ของรักกลับคืน อาจจะเป็นผลประโยชน์ หรือเป็นสิ่งที่มันเป็นของคุณ ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นของคุณ สุดท้ายแล้วโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของเรา อาจจะหมายถึงโอกาสในอดีตที่เคยหลุดลอยไป มันควรจะเป็นของเรานะคะ แต่พอถึงตอนเนี้ยมัน มันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีละที่โอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาให้เราได้พิสูจน์ความสามารถ ให้เราได้ลงมือทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็อาจจะหมายถึงโอกาสอีกครั้งของตัวคุณ เราอาจจะเคยทำบางอย่างผิดพลาดมา แต่ถ้าเราให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ ปรับปรุงแก้ไขทำให้มันดีมากขึ้น คุณอาจจะไปได้ไกลมากกว่าเดิม แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบเกินคาด เกินความคาดหมายเลยก็ได้นะคะ แต่ ชาวราศีธนูอาจจะมีความกังวลใจแบบเกินเหตุ คืออาจจะเพราะว่าเราคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินไปก็ได้นะคะ บางทีเราก็ต้องเรียนรู้กับความผิดพลาด ความไม่สมบูรณ์แบบบ้าง มันจะทำให้เราได้รู้ถึงข้อบกพร่อง ทำให้เราได้ฝึกการแก้ไขปัญหาการเอาตัวรอดนะคะ กว่าเราจะเก่ง กว่าเราจะประสบความสำเร็จ ก็อาจจะต้องผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านบทเรียนมามากมายนะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ แล้วก็กลายเป็นคนที่เก่ง เข้มแข็ง กล้าหาญเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าให้ความกลัวมากีดกั้นโอกาสที่ดีกับเรา หรือมา หรือมากั้นขวางความสำเร็จของเราด้วย แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดในทางลบของคนอื่นนะคะ อย่างเช่นคำดูถูก คำว่าร้ายต่างๆ เราอย่าไปสนใจ no สน no care บ้าง อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต จงมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายของเราดีกว่า ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ อย่าให้ใครมาว่าเราได้ และสุดท้ายแล้วคนที่ประสบความสำเร็จ มันก็คือตัวของเราเองนั่นแหละนะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะคะ คุณสามารถสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง ก็เป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีจากเรื่องเลวร้าย และโชคชะตาก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบสดใสแบบปังๆ มีอนาคตที่ดีในสิ่งที่ทำด้วยนะคะ ก็เป็นดวงโดยภาพรวมสำหรับชาวราศีธนู เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ดวงการงานช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง เจ็ดไม้เท้านะคะ สแตง อัศวินดาบ เจ็ดถ้วย King of Wands ช่วงนี้งานจะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ก็อย่าลนอย่ากลัวนะคะ จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี ก็จะทำให้การทำงานนั้นลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ บางงานอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องวิ่งเต้นนะ ต้องแข่งขันด้วยนะคะ แข่งขันเว แข่งขัน แข่งขันกับเวลา หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการประเมินผลงานอยู่ก็ได้นะ ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงาน แล้วคุณก็จะได้รับพิจารณา อาจจะพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งที่สูงมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะทำงานเก่ง อาจจะ มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในงานที่ทำ หรืออาจจะได้ challenge ความสามารถกับหน้าที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะด้วยได้รับความไว้วางใจมากขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถ พร้อมที่จะทำให้คุณได้มีผลงาน ได้พิสูจน์ความสามารถได้อย่างเต็มที่ แต่การทำงานในช่วงนี้อาจจะต้องใจเย็นลงด้วยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเผลออารมณ์ร้อนหงุดหงิด คือเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังทำอะไรทำจริง จนอาจจะเป็นการกดดันตัวเราเองก็ได้ หรือทำอะไรที่มันไวเกิน การทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินไป มันอาจจะทำให้เราไม่รอบคอบทำงานผิดพลาดได้ ต้องระมัดระวัง แล้วยิ่งถ้าเป็นงานที่มันมีเอกสารเยอะๆนะคะ พวกเอกสารสัญญาหรืองานที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะใจร้อนไม่ได้นะคะ วูบวามไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ สุขุมรอบคอบให้มากขึ้น ทำงานเสร็จแล้วตรวจทานนะ ตรวจสอบดูอีกรอบนึง เพื่อป้องกันความผิดพลาดก่อนที่เราจะส่งงานนะคะนะจะได้ไม่มีปัญหาบานปลาย หรือจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแก้ไขนะ ให้อาจเสียเวลาอีกนะคะ ก็ขอให้รอบคอบให้มากในการทำงานนะ ในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีธนูนะคะ หรืออาจจะได้รับมอบหมายงานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า ได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ก็จะมีข่าวดีนะเรื่องของความสำเร็จหรือเป็นงานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ดวงการเรียนค่อนข้างดีนะ ยิ่งถ้าใครขยันเรียน ขยันอ่านหนังสือตั้งใจเรียน มีข่าวดีแน่นอนนะ เรื่องของการเรียนอาจจะได้คะแนนสอบที่ดีนะคะ ตามที่เราหวังเอาไว้ด้วย หรือถ้าไปสอบวัดผลนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ที่หนึ่งด้วย หรือได้รับการคัดเลือกให้เรียนต่อก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินนะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม อย่าทิ้งการเรียนโดยเด็ดขาด การศึกษาจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้ดีมากขึ้น คือสามารถยกระดับชีวิตของเราให้ดีได้นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้มากๆ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ดวงการเงินในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่พระพิฆเนศ เจ็ดเหรียญนะคะ สามไม้เท้า Judgment เก้าถ้วยนะคะ ค่อนข้างดีมากๆ เป็นเดือนที่คุณจะหาเงินได้เรื่อยๆ จะได้โชคลาภจากการทำงานใหญ่งานสำคัญ หรือจากความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองนะจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ที่กำลังส่งผลดีในเรื่องของกำไรก็ได้นะคะ ธุรกิจเก็งกำไรซื้อมาขายไป หรืออาจจะเป็นงานที่ทำต่างประเทศก็ได้ ใครที่ทำงานต่างประเทศอาจจะถึงคราวที่ส่งเงินนะคะ มาให้ครอบครัวที่เมืองไทยก็ได้นะ ค่อนข้างดีมากๆ หรืออาจจะได้เงินเป็นสกุลเงินต่างประเทศด้วย ใครที่มี รายได้นะคะ รับเงินเป็นเงินต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ เฮงปัง เป็นช่วงกอบโกยเงิน กอบโกยความสำเร็จของคุณเลย หรือบางท่านอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น คือสามารถขยับขยายได้ ทำอะไรใหม่ๆได้ แต่ว่าขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป วางแผนให้ดี คิดให้รอบคอบ ถ้าเราวางแผนมาดีแล้ว มันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ที่เหลือก็ลงมือทำ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ มีข่าวดีเรื่องเงินด้วยนะ ได้เงินที่รอคอย อาจจะเป็นเงินที่เป็นของคุณ แล้วมันอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับเงินนั้น เงินที่เป็นของเรา อาจจะเป็นเงินพิเศษ เงินโบนัส เงินผลตอบแทนที่มันมาจากการลงมือทำ จากผลประโยชน์ที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ เงินของเราก็จะเป็นของเรา หรือหากกำลังรอคอยคำตอบเรื่องเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะ ก็มีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแบบรัวๆกันเลย หรือถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยว เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการซื้อความสุขให้กับตัวคุณก็ได้ บางทีเราหาเงินมา เราก็อยากซื้อในสิ่งของที่เราอยากได้นะคะ ถ้าสิ่งนั้นเราซื้อแล้วเรามีความสุข มันเหมือนสร้างกำลังใจทำให้เรามีพลังชีวิตที่ดีขึ้นนะ ก็ซื้อได้ แต่ก็อย่าค่ะ อย่าราคาแพงเกินไปนะคะ เพราะถ้าราคาสูงเกินไปเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้มีปัญหาการเงินได้ หรือการเป็นหนี้กับพวกสินค้าฟุ่มเฟือย บางทีเราไปผ่อนอะไรบางอย่างที่มันราคาสูง แล้วมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คือมันเสียดายเงินน่ะ พอเราซื้อมาแล้ว เราอาจจะกลับมานึกเสียดายเงินภายหลังได้ ก็ต้องคิดให้ดี คิดให้รอบคอบ ก่อนที่จะเป็นหนี้ หรือจะต้องจ่ายไปกับเรื่องใดก็ตามนะคะ คิดให้เยอะหน่อย จ่ายเงินให้ยากขึ้น มันก็จะช่วยทำให้เราฉุกคิดมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากขึ้นด้วยนะคะ มาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสด เดทนะคะ Ace of Swords Queen of Wands หกดาบนะคะ สี่ไม้เท้า ดูแล้วนะ จะจดจ่อกับการทำงาน จนแทบไม่มีเวลาในเรื่องของการจะมีใครสักคนในช่วงนี้เลยนะคะ คือคุณก็มีความสุขดีในชีวิตโสดของคุณ มีความสุขกับงาน มีความสุขกับการสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณ มันก็มีคนคุยอยู่บ้าง แต่ก็ยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้นะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันก็ดูนิ่งๆ ไม่ได้พัฒนา เหมือนคุณไปเร่งรัด อาจจะเหมือนสร้างความกดดันก็ได้ ทางที่ดีเราควรจะปล่อยวางกับเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรัก แล้วมามุ่งมั่นกับการสร้างอนาคตที่ดีให้กับเราก็ได้นะคะ บางทีการที่เราประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้า มีความสุข ทำตัวเองให้สวยหล่อเข้าไว้ ทำตัวเองให้มีคุณค่า เชื่อเลยว่าก็จะมีคนเข้ามารุมจีบเยอะเลย โดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายไปแสวงหาเลยนะคะ ในตอนนี้ถ้าไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวเราไม่เป็นไร เราเห็นคุณค่าในตัวของเราก็พอนะคะ เรารักตัวเองในทุกวันเนี่ยก็จะไม่มีวันไหนเลยที่เราจะเจ็บเลย เราก็จะจะมีความสุขในแบบฉบับของตัวคุณได้นะคะ โสดแล้วดีอ่ะ โสดแล้วรวย โสดแล้วมันมีแต่ความสุข มีแต่ความมั่นคงนะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับคนโสดชาวราศีธนูนะคะ หรือถ้ามีความรักหรือคุยคุยกับใครอาจจะอยู่ในช่วงของการศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน มันจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูคนมีคู่ Justice Page of Wands สามเหรียญนะคะ หกไม้เท้า ห้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คนมีคู่อาจจะต้องลดความจู้จี้จุกจิกลงบ้าง หรือความเจ้าระเบียบของกันและกัน บางทีแบบจ้องจับผิดกันเกินไป มันอาจจะกลายเป็นความรักที่อึดอัดต่อกันได้ ในบางช่วงเวลาควรที่จะให้อิสระกันและกันบ้างนะคะ แล้วก็พูดคุยกันให้บ่อยขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ย ให้รีบเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้มันข้ามวัน เดี๋ยวถ้าปล่อยไปนานเกินไป ต่างคนต่างคิดไปต่างๆนานา มันอาจจะปรับความเข้าใจกันได้ยาก ยิ่งนานนี่มันอาจจะยิ่งดูยุ่งเหยิงก็ได้นะคะ ก็ขอให้พูดคุยปรับความเข้าใจกันให้เร็วที่สุด มันก็มีบ้างแหละนะเรื่องของความไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้ง มัน มันจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ถ้าคุยกันเข้าใจกัน มันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆ มันก็จะจบลงได้ด้วยดีด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คนมีคู่ควรจะพากันไป ทำสิ่งดีๆร่วมกันบ้าง อย่างเช่นพากันไปทำบุญ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำกิจกรรมดีๆ เหมือนเป็นการได้สร้างความกระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้น หรือไม่ก็พากันไปเที่ยวก็ได้นะคะ ทะเลภูเขาให้บรรยากาศเนี่ยช่วยสร้างความโรแมนติกนะ ทำให้ความรักมันกลับมาสดชื่น ดูมีชีวิตชีวา ดูโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ให้บรรยากาศช่วยนะคะ ก็จะทำให้ความรักมันกลับมามีความสุข ดูกระชุ่มกระชวยเพิ่มมากขึ้นด้วย เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีธนู Temperance นะคะ Queen of Swords Chariot ระวังเกี่ยวกับกระดูกลำไส้นะคะ หรือระบบทางเดินอาหารกินอะไรช่วงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะมีอาการท้องเสียปวดท้อง โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือระบบไหลเวียนเลือดต่างๆนะคะ บางทีลุกนั่งไวเกินไป อาจจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนเป็นลมง่ายนะคะ อาจจะด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอนะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ ถ้าขับรถเองก็อย่าขับไวนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็บางทีขับรถอะใจเย็นลงบ้าง อะไรที่มันให้อภัยกันก็ให้อภัยนะคะ พยายามอย่าไปใส่ใจ อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกินไป อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะ สิ่งไหนที่มันให้อภัยกันได้ก็อย่าไปเอาเรื่องกันเลยนะคะ คือต้องมีสติให้มากในการขับรถนะ เพราะถ้าเราใจร้อนหงุดหงิดนะ ขับไวอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนกับชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ